โลโลโตโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้มใช่ไหมครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Crew Motorfest นะครับวันนี้ก็เราจะมาเล่น playlist ที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่า playlist นี้เราจะได้เล่นรถคันไหนบ้างนะครับนี่ตอนนี้ผมก็มาใกล้จะถึงละนะครับผมเดี๋ยวเรา spawn รถตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้โหโดดจากที่สูง ของถ้าเป็นของจริงคงตายไปแล้วนะฮะโอ้โหแต่นี่มันคือในเกมนะฮะลงมาไม่เป็นอะไร <laughs> รถก็ไม่พังนะฮะนี่ playlist นี้มีชื่อว่า Bike Lover นะครับผม เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปลุยกันเลยนะครับผม นี่เราจะได้ขับมอเตอร์ไซค์หลายคันเลยนะครับ นี่ นี่ chopper ก็มีนะครับ นี่มอเตอร์คอร์สก็มา เอาปลาฉลามมาไง นี่ อันนี้ภาพจาก YouTube หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เราคงได้ขับหลายแบบแหละนะครับผม ทั้ง street นะครับแล้วก็ทั้ง racing นะแล้วก็ออฟโรดนะครับผมนี่ <laughs> ออฟโรดเราได้ลุยแน่นอนนะครับผม ไปจัดไป Bike Lover ครับผมมา Playlist Active นะครับผม เราจะได้ขับรถหลายแนวหลายสไตล์นะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมี8 playlist ย่อยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะไป สนามแรกกันนะครับผมดูซิว่าสนามแรกเขาอ้าวผมบินไม่ขึ้น <laughs> บินไม่ขึ้นเฉยเลย เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน โอเคไป มันระยะทางไกลหน่อยนะครับผมก็เลยต้องใช้เครื่องบินบินไปนะครับผมเรายังไม่มี fast travel สักจุดเดียวเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะให้มัน unlock fast travel นะครับ ใครรู้ลองเม้นบอกผมหน่อยละกันนะครับผมอยาก fast travel ได้แล้วเนี่ย แต่มัน fast ไม่ได้สักทีนะครับ ผมว่าผมน่าจะปลดล็อกยังไม่ครบหรือเปล่า มันเลย fast ได้ไม่ได้สักจุดนะครับผม แต่เราสามารถ fast ไปที่ car meet ได้นะ จุดเดียวที่เรา fast ได้ตอนนี้นะครับ ไอ้ มีของให้เราเก็บ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดว่ะ เราแวะเก็บกันหน่อยดีไหม เอาไงดี ไม่แวะดีกว่า เสียเวลาเสียเวลา อ้าว โอเคเมื่อกี้ตายนะครับผม <laughs> นึกว่าจะไม่ตายแล้วตายเลยนะครับผม GP Glory นะครับเราน่าจะได้ขับรถสนามแน่เลยนะครับ นี่จริงๆด้วยนะครับเราได้ขับ RC16 นะครับจากทีม Red Bull นะครับผมเป็นรถ KTM นะฮะ อ้าวจัดไปครับผม ได้ขับ KTM นะฮะ Finish the Event นะครับผมเขาไม่จำกัดนะครับว่าต้องเอาที่เท่าไหร่นะฮะ มาว่ะ มาว่ะให้ดูรถมันเล็กๆแปลกๆวะ หรือว่าตัวคนเรามันใหญ่วะ ดูรถมันเล็กไปเลยนะครับผม มาพร้อมลุย let's go ไปฮะ แข่งกันทั้งหมด2รอบนะครับผม เราได้ขับรถสนามนะครับแต่ว่าเราไม่ได้แต่งตัวมาแบบว่าไม่ได้มีชุดนะ เราแบบแต่งตัวเหมือน street car youth อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปฮะ โอ้ยมันเลี้ยวแปลกๆว่ะมอไซค์ มันเลี้ยวแปลกจริงๆโอเคโอเคไป ไปตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเข้าโค้งกันมันเลยครับผม โอเคโอเคโอ้ยแม่งหมอบแบบติดพื้นเลยอะ สุดยอดเลยว่ะ ดูดิดูมันหมอบดิ <laughs> หมอบติดพื้นเลยครับผมโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ไปโหอันดับหนึ่งมันไปไวมาก ผมตามอันดับหนึ่งไม่ทันเลยฮะ ไวจริงไวจริง โอ้โหนี่ปิดถนนแข่งกันเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะทุกคน โอเคตรงนี้เบรกครับผม เบรกครับผมเบรกโอเคไป โอ้ในตัดหน่อยในตัดหน่อย รู้สึกว่าจะตามอันดับหนึ่งไม่ทันนะมันไปไวมากนะฮะ อันนี้ผมปรับ AI ให้มันเป็นแบบยากขึ้นนะครับผม เพื่อความมันนะฮะ โอ้โหโอ้โห แล้วเราจะไปทันเขาไหมเนี่ย เราปรับ AI ยากขนาดนี้ ไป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  โอเค ไปครับ ลัดป่าลัดเขาหน่อย โอ้ยเทโค้งเทโค้งนี่เทโค้ง <laughs> ตลกดีว่ะ <laughs> เทโค้งครับเทโค้งนี่โอ้โหโอ้โห <laughs> โอ้ย handling มันแปลกๆอ่ะทุกคน มันแปลกมากเลยนะทุกคนนะมันไม่ได้แปลกธรรมดามันโคตรแปลกอ่ะ <laughs> โอ้แล้วอันดับหนึ่งไปโคตรไว ผมตามไม่ทันเลยนะทุกคนนะ ไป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  โอเค โอ้ยมอไซค์เราวิ่ง300เลยนะทุกคน ไม่รู้กี่ซีซีวะคันเนี้ย แต่วิ่ง300โอ้ยจะเข้าวงเข้าป่าไปแล้วเอา ไปไปไป โอ้ดับหนึ่งแม่งไวมากอ่ะ ผมตามไม่ทันเลยทีเดียว โอเคมันเลี้ยวแปลกๆอ่ะทุกคน <laughs> ดูผมโยกไปโยกมา <laughs> ไปฮะ แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ ขับมันอยู่มอไซค์ นี่เอียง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  โอ้โหดูฮะดูฮะ <laughs> <laughs> โคตรตลกเลยว่ะ เอาไปไปไป โอ้ยตรงนี้ทางโค้งเยอะมากครับผม โอเคโอเคโอเค ไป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  โอ้ตอนนี้เราตามอยู่ครับผมเรายัง ขึ้นอันดับหนึ่งไม่ได้นะฮะ มันไวจริงๆมันไวจริงๆและแข่งกี่รอบจะแข่ง2รอบ โอ้โหสนามโคตรยาว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหกโค้งไปแล้วไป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  โอเคผมเห็นตูดที่3หลัดๆแล้วครับผม เราเห็นหลัดๆแล้วเดี๋ยวเราแซงได้แน่นอน เอ๊ไปฮะ ตรงนี้เบรก เบรกเข้าโค้งโอเค โอเคโอ้โหแล้วแข่งตั้ง2รอบ ระยะทางโคตรไกล <laughs> ไปไปยาวไปครับตรงช่วงขึ้นเขาเนี่ยบอกเลยว่ามันมากนะครับเราจะได้เทโค้งกันแบบสุดๆแล้วผมนี่เทโค้งนี่ <laughs> ชอบตอนมันเทโค้งว่ะ มันเทแบบสุดดีเนี่ย เอ็นไปทั้งตัวเลยนะผม โอ้โหดูว่าหมอบหมอบหมอบเกือบติดพื้นแหละ <laughs> สุดยอดสุดยอด ไปไปไปเอาไต่ขอบไปแล้วเอาใช้ขอบทางให้เป็นประโยชน์นะผม ไปยิงไอ้ตัดไป โอ้โหมันจะไวเกินไปแล้วที่หนึ่งเนี่ย ไวจนตามไม่ทันเลยครับผมโอ้โหดูซิว่าโอ้โหไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ได้แค่ที่3นี่ครับผม โอ้โหไม่ทันจริงฮะอันดับหนึ่งแม่งไวเกิน เย้ได้ที่3ครับผมโอ้โห ถึงก็ต้องส่ายหัวเลย <laughs> มัน handling มันแปลกมากทุกคนบอกเลยโคตรแปลก เอ้ยแต่ดีแต่ดีขับสนุกดีนะครับ เออเอาเรื่องดีเอาเรื่องดีนะครับมอไซค์ <laughs> โอ้ระยะทาง10 กิโล โอ้โห แล้วผมต้องไปยังไงอะตั้ง10 กิโลดูดิเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราก็มาจะถึงแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์เลยแล้วกัน วู้ฮู้ โอ้โอ้โอ้ชนต้นไม้เต็มเต็ม <laughs> เอ้ยแต่พอขับคันนี้มันไม่ได้เอียงแบบนั้นนะ เออ ทำไมมันเอียงแปลกๆวะเวลาเราขับ RC16 เนี่ย ต่อไปเป็นมอเตอร์คอร์สนะครับผมเราจะได้ขับเป็น hyper motard นะครับ ไม่เชิงว่าเป็นมอเตอร์คอร์สสักเท่าไหร่นะครับ เป็น motard ก็แบบว่า มัน จะอธิบายยังไงดีวะเออนั่นแหละเราได้ขับเป็น motard นะครับผม มันก็คือมอเตอร์คอร์สนั่นแหละทุกคนนะฮะมาครับ 3 2 1 ไป let's go อ๋อนอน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  ไปครับยิงยาวไปครับ ยิงไอ้ตัดไปหน่อยดิ จังหวะนี้แซงหน่อย โอ้โหเราขับแบบออฟโรดจัดๆครับผมงานนี้ ไปไปไป โอ้อย่างซิ่งครับผมบอกเลย โอ้แล้วตรงนี้มีที่ให้โดดครับ แน่นอนว่าเราต้องโดดอยู่แล้วโอ้มันมีคนตำตูดผมว่า ตำตูดผมแล้วผมเข้าป่านะครับจังหวะนี้ โอ้ยงงงมองไม่เห็นทาง <laughs> มองไม่เห็นทางครับผมไปไปไป โอ้ยอันดับหนึ่งมันไปไวมาก ผมต้องตามไม่ทันนะครับ ตรงนี้ครับผมเบรกครับ เบรกครับแล้วก็เหยียบ ไปต่อ โอ้ยรถเราเหมือนไม่แรงเลยว่ะ <laughs> อันดับหนึ่งมันไปไวมากอะทุกคนแอนิเมชันมันแปลกๆมันเหมือนคนกำลังจะร่วงรถได้ทุกคน <laughs> มันไม่เหมือนเข้าโค้งนะ <laughs> อ๋อมีที่ให้โดดอีกแล้ว โอ้โหคราวนี้โดดลงน้ำครับผม โอ้โหแปลกว่ะทุกคน <laughs> ตลกดีว่ะทุกคนมันยึกยึกยักยักไงก็ไม่รู้รอบหนึ่งนี่น่าจะประมาณ2 นาทีได้โอ้โหดูไอ้คันนี้มันหมอบ สุดตัวเลยว่ะทำไมเราตามที่หนึ่งไม่ทันขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมไม่โดดได้ไหมไม่ได้อีก <laughs> ตายเอ้า แล้วผมไปไงล่ะคราวเนี้ยเอาชิบหายแล้วกู พอไม่โดดปุ๊บไม่รู้จะไปทางไหนเลยอ้าวโอเคครับถึงเส้นชัยสักที สรุปคือเราได้อันดับที่8นะครับผมโหตามใครไม่ทันนะ มันเร็วกันเหลือเกิน ตามไม่ทันจริงๆมาเดี๋ยวเราก็จะไปกันที่สนามที่3นะครับผมบินไปครับไวกว่าดูซิว่าเราได้ขับรถอะไรนี่เราได้ขับเป็น CB 1000R นะครับ Honda นะครับผมทรง Naked Cafe อ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ มานี่ฟังเสียงสักก่อนฟังเสียงสักก่อน นี่ออกตัวนี่ล้อฟรีกันเลยทีเดียวนะฮะ ดูซิว่าเราจะตามใครทันไหม <laughs> ไปตัดไป แข่ง3รอบด้วยนะโหสนามนี้ ไม่รู้ว่าเป็นสนามที่ยาวขนาดไหนนะแต่ที่แน่ๆเลยครับผม มันเทโค้งโอ้โหมันเทโค้งมันมาก <laughs> ไปครับพร้อมลุยพร้อมลุย ไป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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถ ไปฮะ โอ้โหโดนเบียดโดนเบียด ไม่ได้ไม่ได้ มาเบียดเราแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเบียดคืน นี่โอเคครับเราขึ้นมาอันดับหนึ่งแบบงงๆเลยครับผมตอนนี้ เนื่องจากว่าเราคือเข้าทางลัดเนี่ยครับผม เราก็เลยอันดับหนึ่งเฉยเลยนะเอายิงไงตัดหนีไปเลย หนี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  โอ้มันตามผมมาติดๆแต่มันหมอบมาติดๆเลยทุกคนนะ โอเคโอเคไปไปไป โอ้กำแพงอะไรที่เราชนเราชนแบบไม่เป็นไรเนี่ยครับ กำแพงพังครับแต่รถเรายังอยู่ <laughs> เอาเรื่องจัดๆนะครับนี่ผมรัดเลยฮะ ไวดีไวดี handling มอไซค์มันแปลกๆนะมันเหมือนเราไม่ได้ขับมอไซค์อะทุกคน มันเหมือนเราได้ขับรถอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่มันไม่ใช่มอไซค์อะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ต้องมาลองด้วยตัวเองเนี่ยตรงนี้ลัดได้ลัดครับผม นี่ลัดเลย ตอนแรกไม่กล้ารัดเพราะว่ากลัวว่าเราชนกำแพงแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะแต่สรุปคือเราชนกำแพงกำแพงพังครับผม รถเราไม่พังคนก็ยังอยู่นะฮะ ไปครับเส้นชัยแล้วเย้อันดับหนึ่งครับผม เฟี้ยวฟ้าวจัดจัดสนามที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเราได้ขับ KTM นะครับ 450 EXC Red Bull นะครับไปตอนนี้คะแนนเราอันดับ3แล้วทุกคน เราต้องเก็บคะแนนเพิ่มแล้ว นะดูซิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ <laughs> มาครับเราได้ขับไปมอเตอร์ครอสนะครับผมแต่ว่าชุดเรานี่ไม่ใช่ชุดมอเตอร์ครอสเลยนะ ชุดบ้านๆธรรมดานะครับผม นะเกงยีนเสื้อยืด <laughs> มาครับ3 2 1ไป โอ้โหโอ้โหออกตัวไปครับ ออกตัวไปครับผมแหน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  เราเข้าเลนในเลย นี่เข้าเลนในเข้าเลนในโอ้โหหน่อยหน่อยไปครับ โอ้โหมอเตอร์คอร์สมอเตอร์คอร์สนี่มีโดดมีโดดโอ้โหตรงนี้โดดโดดมันเลย <laughs> เบียดกันครับเอาเบียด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  เอาเบียดครับผมเบียดครับผม โอ้ย handling เป็นโคตรกากเลยบอกเลย <laughs> handling ไม่ประทับใจเลยอะ handling อะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนผมไม่ได้ขับรถเลยทุกคน เหมือนผมขับอะไรอยู่ก็ไม่รู้ฮะทุกคนฮะ เนี่ยแล้วมันแบบ ระบบฟิสิกส์มันห่วยแตกมาก <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะทุกคน เหมือนผมขับอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะเหมือนไม่ได้ขับรถอะ งงไหม งงกับที่ผมพูดไหมคือผม อธิบายไม่ถูกจริงๆ <laughs> เหมือนผมขับอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะทุกคน อ้าว <laughs> ล้มหัวแตก <laughs> อะไรของกูเนี่ยกูมาเล่นอะไรอยู่เนี่ย โอ้งงเลยฮะงงเลยงงเลยเดี๋ยวผมจะทำ flip 360 องศา นี่นี่เอ้ยได้ว่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วโอ้แล้ว AI มันไปไวมาก ตามไม่ทันนะผมตามไม่ทันจริงๆนี่โดด โอ้แล้วรถคือแบบรถกากมากอะบอกเลย รถแบบขี้กาก <laughs> เฮ้ยทำไมรอบนึงมันนานจังวะ นานผิดปกติแล้วเนี่ย จริงๆรอบนึงมันไม่น่าจะเกิดนะอ้าวเข้ารอบอ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยผม <laughs> โอ้ยงงไปหมดแล้วตอนเนี้ย คือแบบ เกมทำมาดีหมดนะแต่มาตายตรงขับมอไซค์นี่แหละ โคตรห่วยแตกเลยครับผมบอกเลยฮะ handling มันไม่ได้ feel การขับมอเตอร์ไซค์เลยนะทุกคน มันเหมือนเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ จะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวจะโดดก็ไม่โดดจะอะไรก็ไม่อะไรคือแบบ มันจะลื่นก็ไม่ลื่นมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน <laughs> บอกไม่ถูกจริงๆฮะ ผมบอกไม่ถูกว่าอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงนะ โอ้โห โคตรห่วยแตกเลยครับบอกเลย เกมนี้อย่าขับมอไซค์ รถยนต์นะขับได้แต่อย่ามอไซค์อย่าขับ <laughs> ไปหมุน คว่ำจุดเดิมเลย <laughs> โคตรแบบกากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยอะทุกคน ไปเข้าเส้นชัย มึงจะจุดพลุทำไมถามก่อน <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ โคตรห่วยแตกเลย เป็น3 นาทีที่แบบฝืนเล่นแบบเยอะมากอะทุกคน ผมฝืนเล่นมากเลยนะ3 นาทีเนี้ย <laughs> โอ้โห ทำมาดีหมดนะมาตายตอน แฮนด์ลิงมอไซค์นี่แหละ รถที่เราจะขับก็คือเป็น Suzuki GSX RR นะครับไปครับเราได้ขับในสนามแข่งว่ะทุกคน 2 1 ไป มาดูซิว่าขับในสนามแข่งจะเป็นอย่างไรครับ โอ้โหเราหมอบสุดตัวเลยครับจังหวะนี้ เอาเทโค้งอุ้ยอุ้ยถนนลื่นว่ะถนนเป็นถนนเปียกครับผม ไปไปโอ้โหมันหมอบแบบสุดตัวเลยว่ะ นี่หมอบสุดตัวหมอบสุดตัว ไปครับในตัดไป โอ้โหในตัดไปครับ ไปครับแซงอันดับหนึ่งไปแล้ว โอเคโอ้โหโอ้โหเบียดกันเบียดกัน ในตัดไปในตัดไป โอ้โหเบียดกันมันมากครับผมจังหวะนี้ โอ้โหในตัดหนีในตัดหนี เอาไปชนขอบทางทำไมวะกูโอ้ยผมกำลังโดนแซงผมกำลังโดนแซง โอเคเบรกเบรกเบรกเข้าโค้งเข้าโค้ง เข้าโค้งเข้าโค้งไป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  โอ้โห3 รอบครับผมจังหวะนี้ จะทันไหมเนี่ย อันดับหนึ่งคงไม่ทันแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่จะมีโอกาสได้แซงอยู่ ไปฮะไปฮะ นี่เบียดแม่มเลยเบียดแม่มเลย ไปไปโอกาสอันดับหนึ่งยังมีนะแข่ง3 รอบนู่น ตามทันแล้วตามทันแล้ว พยายามเลี้ยวให้ดีเท่านั้นเองนะครับผม ไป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  โอ้มันหมอบสุดตัวเลยว่ะ <laughs> หมอบสุดตัวหมอบสุดตัว เอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัด ไปครับไปครับ นี่อุ้ยชนไปทีหนึ่ง ไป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  ในตัดหนีไป โอเคตรงนี้เบรกครับ ตรงนี้เบรกเข้าโค้งช้าๆโอเค ไปไปไป เฮ้ย3 รอบเรามีโอกาสอันดับหนึ่งอยู่นะครับผม ไปฮะไปฮะ สนามที่เราขับ F1 เลยนี่หว่าสนามนี้ ไปครับผม ยิงยาวไป โอ้รอบแรกเรายังนำอยู่นะครับ นำไป1วิครับผมถือว่านำไม่ได้ไกลมากนะครับ ไปยิงยาวไป โอเคโอเค อ่ะต่อไปครับผมเข้าโค้งที่2ต่อเลย โอ้ยโอ้ยมาเร็วเกินมาเร็วเกิน โอเคไปกันต่อครับโอเครอบสุดท้ายแล้วทุกคน ดูสิว่าเราจะขึ้นอันดับ1ได้ไหม ผมกำลังเบียดกับไอ้มารูเอ้ยไม่ใช่มารู แคนาดาแคนิดา อ่านไม่ออกเหมือนกัน ไปฮะ มันเร็วมากมันเร็วจริงๆผมพยายามแซงมัน หลายรอบแล้ว แต่แซงไม่ได้สักที โอเคตรงนี้แซงได้อยู่ ไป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  จังหวะที่มันแซงเรานี่คือแบบเหลือเชื่อเลยนะมันเข้าโค้งแบบ มาแบบงงๆเนี่ยมันกำลังจะแซงเราอีกแล้ว โอเคเบรกครับผม เบรกครับผม ไปกันต่อไปในตัด ดูดิโอ้โหรถมันแรงมาก ผมพยายามหนีแบบสุดตัวเลยฮะทุกคน แต่ยังหนีไม่ได้ครับ ใกล้แค่นี้ยังถือว่าหนีไม่ได้นะทุกคนมันต้องไกลกว่านี้หน่อย โอเคโอเคตรงนี้ ไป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  ในตัดไปครับ ในตัดหนีในตัดหนี ถ้าเราไม่ในตัดหนีมันตามทันนะครับโอ้โหมันมาก เจอ AI แบบนี้โคตรมันเลยครับผม ไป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  โอเคครับทางโค้ง พยายามเข้าโค้งดีๆ ไอ้ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงมาแล้ว ไม่ได้ยินเสียงอันดับ2แล้วไปครับไปครับ โอเค ตรงนี้เราเบรกหน่อยเบรกหน่อย ไปครับเหมือนเส้นชัยจะอยู่ข้างหน้าเราละ เหมือนเส้นชัยจะอยู่ข้างหน้าแล้วทุกคน อันดับหนึ่งเป็นของเราแน่นอนครับผม โอเคโอเคเข้าโค้งเข้าโค้ง ไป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 มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอเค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  ในตัดไปครับ ในตัดไปจังหวะนี้ โอเคครับนำห่างอยู่เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว อันดับหนึ่งเป็นของเราอย่างแน่นอน ไป เย้ ฮ่าฮ่า วู้อันดับหนึ่งเว้ยสุดยอดในความมันเย่เรียบร้อยครับผม ดูซิว่าคะแนนรวมเป็นไงคะแนนรวมอันดับที่2แล้วนะครับต่างจากอันดับที่3แค่คะแนนเดียวเอง <laughs> อ้าวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังไงก็ไม่ได้ที่1แล้วเพราะว่าที่1โอ้โหคะแนนแบบไปไกลมากเนี่ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสนามสุดท้ายเราจะได้ขับรถอะไรกันนะครับ โอ้โหได้ขับเป็น Suzuki RM Z450 นะครับผมสนามสุดท้ายนะครับ ไป let's go let's go มาทรงมอเตอร์คอร์สที่ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมอะ <laughs> handling แปลกๆนะฮะ เอามอเตอร์คอร์สมาวิ่งกันบน ถนนปกตินะครับผม ดูซิว่าจะรู้เรื่องขนาดไหนครับวันนี้ มาครับผม 3 2 1 ไป ไปครับผม ซิงหน่อยซิงหน่อย โอเคโอเคไปครับ โอ้โหมาวิ่งทางแบบแปลกๆกันเนี่ย ในตัดไปหนีหน่อย ในตัดหนีหน่อย จังหวะนี้ครับมีโดดครับผม มีโดดขึ้นหลังคาครับโอ้โหแผงโซลาร์เซลล์อะ เอาเรื่องจัดๆ ไป โอ้โหบอกเลยอย่างซิ่ง โอ้โหนี่มัน เหมือนขบวนการอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไม่เหมือนมาแข่งรถเลยนะเหมือนแบบขับรถหนีตำรวจ อารมณ์เหมือนไปปล้นธนาคารมาแล้วขับรถหนีตำรวจอะไรแบบนั้นแหละ ไปฮะ รถเราแรงอยู่แรงอยู่ แหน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 ไปโดดโอเคโอเค โอเคโอ้โห AI มันลัดเลยว่ะ ถึงว่ามันวิ่งเร็วเหลือเกินมันลัดสนามด้วยนี่ว่ะ โอ้โหเป็นไงครับตรงนี้โอ้โหลงมาไม่สวยครับแล้วผมไปไหนแล้วลงน้ำครับผม <laughs> กดย้อนได้นะครับภาคนี้ ภาคนี้มีการกดย้อนได้นะครับเราก็จะย้อนมาสักพักหนึ่งนะเราก็โดดไปแบบตรงๆ เราจะได้ไม่ไปไหนโอเค ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ แข่งทั้งหมด2รอบครับ เบียดไปทีนึง ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ไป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 โอเคโอเค โอ้อย่างซิ่งครับในตัดหนีไปครับ ดอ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 โอ้โหข้างหน้ามีทางให้เหินอีกแล้วไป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  เหมือนรถเรามันไม่แรงเลย AI มันแรงกว่าเราเยอะเลยอะ ดูดิมันตามมาทันแล้วน่ะ <laughs> โอ้โหโดดโคตรสูงเลยฮะ ไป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  เราต้องอันดับหนึ่งให้ได้ โอ้โหดูมันดิดูมันไปดิโอ้โห เราอุตส่าห์วิ่งนำมาตั้งนานโดนแซงแบบง่ายๆเลยนะทุกคน โอเคไปครับ ในตัดหน่อยในตัดหน่อย โอเคตรงนี้เบรกเบรกเบรกแล้วชนข้างทางครับผม ในตัดไป ในตัดไป โอ้ยโอ้โหโอ้โหโดดโดด โดดไกลเลยครับผม เสาไฟฟ้านี่คือแบบ เหมือนเป็นแค่กล่องโฟมอ่ะ <laughs> คือเราชนได้สบายๆเลยฮะเราไม่เป็นอะไรเลยนะ โอเคครับไปฮะ โหตอนนี้อยู่อันดับ5ครับผมตามไม่ทันว่ะ เหมือนรถมันแรงเกินอ่ะ ดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำไมนายเก่งจังเลยอ่ะเอ้าอันดับ8แล้วกู นี่กูไม่ได้ผ่อนคันเร่งเลยนะเฮ้ย <laughs> ตามไม่ทันนะผม โอ้โห AI มันเก่งจริงว่ะ ผมปรับ AI แค่ 4/5 นะ ถ้าเป็น 5/5 นี่ผมว่า น่าจะตามใครไม่ทันเลยอะ โอเคไปฮะ ไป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  โดด นี่ ไปครับไปครับโอ้โหขับมอเตอร์คอร์ส กันกลางเมือง ปิดเมืองแข่งมอเตอร์คอร์สกันเลยทีเดียวนะครับ ไปกันต่อครับผม ไปต่อไปต่อไปต่อ โอเค ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ไปครับไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เรานี่ก็ขับ แย่พอสมควรนะ โอ้โหดูดิ เหมือนรถผมมันไม่แรงเหรอวะ <laughs> AI แม่งแซงไปหน้าด้านๆเลยฮะโอ้โห ตรงนี้แล้วหมุน flip สักหน่อยดิโอ้โหหนึ่งรอบครับ ลงแบบสวยงาม ไปกันต่อไปกันต่อ นี่ถ้าหมุน flip แล้วมันได้ไนตรัสเพิ่มนี่คงจะดีเนาะ เล่นท่าเราได้ไนตรัสอะไรแบบเนี้ยนะ ค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคครับผมปอนไปฮะ ยาวไปยาวไป โอ้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วมั้งเนี่ย ตามไม่ทันจริงๆว่ะ แต่ละคันมันเร็วเหลือเกิน เร็วเกินไปแล้วพวกนายโว้โว้โว้ ยกล้อเข้าหน่อยดิเฮ้ยโอ้โห อันดับ8เลย <laughs> มัวแต่ไปยกล้อครับผมโดนแซง2คันรวดเลยฮะ อันดับที่8เฉยเลยสรุปแล้วได้ที่เท่าไหร่ครับ ได้อันดับที่4นะครับผมโอ้โหนี่ถ้าผมเข้าอันดับที่7ที่8นี่เราน่าจะได้อันดับ3นะเราน่าจะได้ top 3นะครับ เสียดายเสียดายนะเสียดายจริงเย้เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันนะครับดูซิว่าของรางวัลจะเป็นอะไรนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามารับรางวัลกันดูซิว่าเราจะได้เป็นรถอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะดับเครื่องเลย ดับเครื่องแล้วก็ลงจอดแบบเนียนๆแวบโอเค เอาเครื่องบินมารับรางวัล ปึ๊บ ดูซิว่าได้รถอะไร มาแล้ว มาแบบมืดๆแบบนี้ให้เราเดาอีกแล้วนะครับ ว่ามันคือรถอะไร เฮ้ย ทรงมันเหมือน Naked Bike นะครับผม Honda ว่ะ Honda CB หรือเปล่า มาแล้วครับผมนี่เป็น Honda นะครับ Honda CB 1000R นะใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ไปแล้ว วิ่งไปโอ้โหออกตัวเบิร์นยางซะด้วย เย่ ว่ะ เสียงรถนี่เอาเรื่องจัดๆนี่ ในที่สุดครับผมเราก็ได้เป็น Honda มานะครับ Honda อะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็น Honda พันอาแหละ นะครับผม มันเขียนไว้น่าจะเป็น CB 1000R นะครับ 4 สูบนะครับผม burn ยางเล่น burn ยางเล่น ก็ประมาณนี้ครับกับ Playlist Bike Lover นะครับผมก็แข่งกันทั้งหมด 8 สนามนะ แต่บางสนามผมอาจจะตัดออกไปหน่อยนะครับ คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย